ลบออก คือผิดล่ะค่ะบ่ฮู้ว่าผิดอีหยังผิดคำเว้าหรือผิดหยังบ่ฮู้เนาะเพิ่นก็ใส่กุญแจไว้เนาะอันละพี่พรก็ฮู้มาจากผู้เพิ่นฮู้นั่นล่ะบ่อยากก็บ่คืออยากนะอื่น คืออยาก แจ่วหนึ่ง ลบออก คือผิดล่ะค่ะบ่ฮู้ว่าผิดอีหยังผิดคำเว้าหรือผิดหยังบ่ฮู้เนาะเพิ่นก็ใส่กุญแจไว้เนาะอันละพี่พรก็ฮู้มาจากผู้เพิ่นฮู้นั่นล่ะผัก กินนำกันเด้อ แซ่บๆค่ะ ข้าวเหนียวจ้ำแจ่ว แจ่วบองค่ะแจ่วบองเฮ็ดเองใส่กุญแจไว้นะ ฝากเบิ่งเด้อพี่น้องค่ะอย่าลืมไปอันนี้เด้อ ตัวอันที่เพิ่นใส่กุญแจไว้นั่นล่ะ เป็นรถตักแท้หลายค่ะกินผู้เดียว ซ้ำนี่ก็กินบ่เบิดเด้อพี่น้องค่ะ แกงไก่ใส่หยวกกล้วย หนึ่งผัก แล้วท่านคลิปเดียวมื้อคืน มื้อนี้ก็จะอัดไว้ก็จะไปเอาแทนลบอยู่2คลิปมื้อคืนที่ สวัสดีพี่น้อง สุผู้สุคนมากินข้าวนำกันข้าวเหนียวหนึ่งข้าวเหนียวมื้อนี้ค่ะ หนึ่งข้าวเหนียว ปลาร้าสับค่ะตักบ่ อันใดจะผิด ก่อนจะลงก็เช็คเบิ่ง แล้วก็ไปลบแล้วมื้อคืนแล้วพี่พรก็ไปลบ2คลิปแอบ อีสานบ้านเฮาเนาะ อันผู้สนับสนุน ฝากช่องระพีพรพื้นผาด้วยนะคะคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะ คืออยากมาว่านก็เลย เอาต้นกล้วยมาอันผู้สนับสนุน ฝากช่องระพีพรพื้นผาด้วยนะคะคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะ ตักแท้หลายค่ะกินผู้เดียว ซ้ำนี่ก็กินบ่เบิดเด้อพี่น้องค่ะ แกงไก่ใส่หยวกกล้วย หนึ่งผัก บวบ มะเขือ ผักบ่วงค่ะ ผักบ่วงในสวนค่ะ กับไก่ตัวหนึ่ง <coughs> มาแกง อันผู้สนับสนุน ฝากช่องระพีพรพื้นผาด้วยนะคะคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะ พันสร้างไว้เมื่อคืน มีคลิปเดียวกันเลยได้ลงไปแทน มะเขือหนึ่งหวานหวาน กินข้าวกับแจ่ว อันใดจะผิด ก่อนจะลงก็เช็คเบิ่ง แล้วก็ไปลบแล้วเมื่อคืนแล้วพี่พรก็ไปลบ สองคลิป ผัก บ่อยากก็บ่คืออยากนะอื่น คืออยาก แจ่วหนึ่ง ซื่อๆก็แซ่บพี่น้องคะ กินข้าวกับแจ่วหนึ่งผักซื่อๆก็แซ่บ ผัก บ่อยากก็บ่คืออยากนะอื่น คืออยาก แจ่วหนึ่งใส่กุญแจไว้นะ ฝากเบิ่งเด้อพี่น้องคะอย่าลืมไปอันนี้เด้อ ตัวอันที่เพิ่นใส่กุญแจไว้นั่นล่ะ ไป หยวกกล้วย ใส่ไก่บ้าน ฝากเบิ่งในเด้อค่ะเด้อฝากพี่น้องในเด้อเบิ่งถ่ายคลิปให้นำแน่ค่ะมี คืออยากมาบ้านก็เลย เอาต้นกล้วยมาแอบ อีสานบ้านเฮาเนาะ บวบ มะเขือ ผักบวงค่ะ ผักบวงในสวนค่ะ ขอโทษเด้อใส่มือ บ่ใส่มือจบออก คือผิดล่ะค่ะบ่ฮู้ว่าผิดอีหยังผิดคำเว้าหรือผิดหยังบ่ฮู้เนาะเพิ่นก็ใส่กุญแจไว้เนาะอันแล้วพี่พรก็ฮู้มาจากผู้เพิ่นฮู้นั่นล่ะแอบ อีสานบ้านเฮาเนาะ คืออยากมาว่านก็เลย เอาต้นกล้วยมาผัก
บ่ตักเท่าหลายค่ะ กินผู้เดียว ซ้ำนี่ก็กินบ่เบิดดอกพี่น้องค่ะ แกงไก่ใส่หยวกกล้วย หนึ่งผักบ่ตักเท่าหลายค่ะ กินผู้เดียว ซ้ำนี่ก็กินบ่เบิดดอกพี่น้องค่ะ แกงไก่ใส่หยวกกล้วย หนึ่งผัก
กินบ่เป็น <laughs> อย่าลืมเด้อพี่น้องค่ะ อย่าลืมเบิ่ง เฮาอัดคลิปแล้วก็เบิ่งว่าคำเว้าคำจาเฮากินบ่เป็น <laughs> อย่าลืมเด้อพี่น้องค่ะ อย่าลืมเบิ่ง เฮาอัดคลิปแล้วก็เบิ่งว่าคำเว้าคำจาเฮา อันผู้สนับสนุน ฝากช่องระพีพรพื้นผาด้วยนะคะ คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ อีสานบ้านเฮาเนาะ กินนำกันเด้อ แซ่บๆค่ะ ข้าวเหนียวจ้ำแจ่ว แจ่วบองค่ะ แจ่วบองเฮ็ดเอง ฝากเบิ่งในเด้อค่ะเด้อ ฝากพี่น้องในเด้อ เบิ่งถ่ายคลิปให้นำแน่ค่ะ มี ซื่อๆก็แซ่บพี่น้องค่ะ กินข้าวกับแจ่วหนึ่งผักซื่อๆก็แซ่บ ได้ยินเพิ่นเว้า ให้ลบออกตรงที่ใส่กุญแจเพิ่นว่า ที่ใส่กุญแจนั่นลบออกเลยเพิ่นว่า แล้วพี่พรก็ไปลบออกสองคลิปเมื่อคืนนี่ค่ะ อันใดจะผิด ก่อนจะลงก็เช็คเบิ่ง แล้วก็ไปลบ แล้วเมื่อคืนแล้วพี่พรก็ไปลบสองคลิป
สวัสดีพี่น้อง สุผู้สุคนมากินข้าวนำกัน ข้าวเหนียว นึ่งข้าวเหนียวมื้อนี้ค่ะ นึ่งข้าวเหนียว ปลาร้าสับค่ะ ตัก
มะเขือนึ่งหวานๆ กินข้าวกับแจ่ว
บ่ตักเท่าหลายค่ะ กินผู้เดียว ซ้ำนี่ก็กินบ่เบิดดอกพี่น้องค่ะ แกงไก่ใส่หยวกกล้วย หนึ่งผัก
บ่อยากก็บ่คืออยากนะอื่น คืออยากแจ่วหนึ่ง
บวบ มะเขือ ผักบ่วงค่ะ ผักบ่วงในสวนค่ะ
กับไก่ตัวหนึ่ง <coughs> มาแกง บ่อยากก็บ่คืออยากนะอื่น คืออยากแจ่วหนึ่ง บ่อยากก็บ่คืออยากนะอื่น คืออยากแจ่วหนึ่ง
กินนำกันเด้อ แซ่บๆค่ะ ข้าวเหนียวจ้ำแจ่ว แจ่วบองค่ะ แจ่วบองเฮ็ดเอง
ไปแทนคลิปเดียวเมื่อคืน มื้อนี้ก็จะอัดไว้ ก็จะไปเอาแทน